ตั้งค่า YouTube Dark Mode มือถือ Android ไปที่ Play Store คลิกที่ YouTube เพื่ออัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน คลิกที่ YouTube เพื่ออัปเดต รอสักครู่การอัปเดตขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่าน ระหว่างที่รอการอัปเดต รับประทานกาแฟรอได้เลยครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้ว คลิกที่เปิด คลิกที่รูปโปรไฟล์ คลิกที่การตั้งค่า คลิกที่ทั่วไป คลิกที่ธีมของแอป คลิกที่ธีมสีเข้ม ไปที่หน้าหลักคลิกที่แอป YouTube YouTube ก็จะเป็นสี Dark Mode ตามที่เราต้องการ